นักกีฬาสนามครับ
สวย
ต้องให้อาร์ตเตะอาร์ต
สองทีมพร้อม เริ่ม 0-0
19-16
0-1
ยะลาได้แต้ม
เท่า
ชนะด้วยคะแนน 21-17 นักกีฬาพักครับ
ลูกเกมพอสู้ได้ไหม
เราเขาละเอียดกว่า
ตามเสีย
ครับ ครับ
เท่า
กันให้พี่อาร์สิ ไอเชียมันก็ไม่ชงให้แบบนี้ ชงให้ขาซ้ายเตะขาซ้ายมันเตะออกไปสองลูก
3 4
เซตแรกเหรอ
ผมนั่ง
นี่บอกแล้ว
งั้นผมไม่เดินลงมาหรอก
ถ้าสูสีต้องให้อาร์ตเตะอาร์ต ใช่ก็เตะต้องเล่นช่วยน้องได้
สองที่พร้อม 0-1 1 เท่า 2-1
โอ้โหชงเหมือนจริง
เดี๋ยวอยู่ห่างนะ ใครเตะเอออย่างเงี้ยสวย
ไม่ชงให้
เองได้
7-8
เยี่ยม
8
ซื้อบล็อกได้ซื้อบล็อกได้
เท่า
เสียข้ามไปเชีย
ยะลาได้แต้ม
นี่แหละ
10-8
ยะลาได้แต้ม
ชลบุรีได้แต้ม
สายลูกเบาวะ เออ
11-9
ถ้าชนะอุบลก็เป็นที่หนึ่งในสายคงไม่เจอเสียงเร็วขนาดนี้ไงก็ยังดีเข้ารอบมาเป็นที่สองแต่ยังต้องมาเจอกันอยู่ดีรอบรองเฮ้ยได้อยู่
แต้มเปลี่ยนส่ง
ขวาแล้ว
สวย
เรียบร้อย
11-12
สวย
เห็นไหมถ้าเปิดขามันยาก
ยาดาได้แต้ม
สองเดียวไป
ปัดไปเลยปัดไปเลย
เออ
มันชื่อโอ๊ตใช่ไหมหน้าขวา
ครับ
ยาดาได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ไปแล้วไปแล้ว ไป ได้ โอ้ย
เราได้ละเอียดไปเล่นง่ายนะ
ยาดาได้แต้ม
เคยชวนแล้วไอ้เจ๊ตัวโคต้าอ่ะ คุณนี่เล่นหลังขวา
ยาดาได้
13-15
กีฬาแห่งชาตินี่หนีกันไม่ออกจริงนะพี่กว่า
ดูดที่หายเลย
ถ้าแบบนี้ง่ายเขาเล่นง่าย
ใช่เสียงมันเล่นได้หมด
ปทุมได้แต้ม
เออนั่นแหละ
นักกีฬาสนามครับ
เอาพี่คนใครเปิดหัว
คุณเปิดให้เคดีมันก็ตัวชงง่ายก็เหมือนในเสกมันเล่นง่ายเพราะว่า
ครับ มีคนเปิดดี
ใช่คนเปิดดีถ้าอย่างนี้คือยากอะ
หมดเวลาพักครับ
เอานะเต้นนะ
เอา
ชลบุรี
เสกมันเก่งตรงที่มันเซนส์การชงมันชงซ้ายขวาได้มันก็ได้
18-13
11
เปรียบเราส่วนหนึ่ง
ส่งได้
เฮ้ย
ปทุมได้แต้มเปิดส่ง
เฮ้ย
น่ะ
เฮ้ยให้เสียง
9
มีคนคุมเปิดนิ่งๆ
ชลบุรีได้แต้มเปลี่ยนส่ง
จริงมันไม่สมควรเปิดนะเฉยใช่ไหมล่ะ
เกม
แต่ปีก่อนไอ้เบอร์3เนาะเปิดดีกว่านี้ที่เล่นกับ
มัน
13-20
พี่ที่เชียงใหม่เนาะไอ้2เปิดดีกว่านี้ เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยเสีย
ดี
ดูดิ
ชลบุรีได้แต้ม 21-13 เกมเส้นหลังครับ
12
เชิญผู้สอนผู้จัดการ
10
เห็นไหมเพิ่งเห็นเขาเซลูกเนี้ย
ทีมผู้เล่นสำรองครับ